ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass rate 3-8 ได้มีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้รับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star rate 8ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงวิธีการดัน DPC แล้วก็ DPS ตัวเองให้สูงขึ้นนะครับ เหมือนเป็นการปลด limit damage ตัวเองนะครับ ว่ามีสิ่งไหนที่ควรทำบ้างนะครับ พี่จะยกมาทั้งหมด 4 หัวข้อนั่นเองนะครับ พี่จะขอพูดหัวข้อหลักๆก่อนนะครับ แล้วก็หัวข้อรองเนี่ยเอาไว้ทีหลังนะครับอ่ะ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มกันอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างแรกนะครับ การเลือกใช้ตัวละครนั่นเองนะครับ ก็คือ 1 การเลือกใช้ตัวละครนะครับอ่ะ ถามว่าให้ดูยังไงนะครับ ว่าตัวไหนน่าใช้บ้างนะครับ ใน patch นี้นะครับ patch ที่ 16 เนี่ย อย่างคลิปที่แล้วที่พี่เคยได้พูดไปนะครับ ว่าสิ่งที่ควรทำถ้าอยากเก่งเร็วนะครับ ก็คืออยากเทพต้องดูนะครับซีรีส์ที่ หายไปนานนานมากนะครับ จน EP 15 เพิ่งออกมานะครับ ในคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับ คลิปของ Anime Fighter ที่แล้วนะ ไม่ใช่คลิปเมื่อวานนะครับ โอเค มาเริ่มแรกนะครับ ถ้าใครอยากดู base damage ว่าตัวไหนน่าใช้นะครับอ่ะพี่ให้ดูเลยนะครับ พี่แนะนำเนี่ยให้มี base damage ที่ 250 ขั้นต่ำนะครับ ขั้นสูงก็คือประมาณสักอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะครับ 300 นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากปั้น DPC มาอัปเดต 17 นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ปั้นDPC ดิเป็นการเลือกตัวละครนะครับ เหมือนที่ดังเมื่อกี้นี้โทษทีนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือขั้นแรกนะครับ ให้เราเลือกใช้ตัวละครดีๆนะครับ ถามว่าตัวไหนดีบ้างนะครับ พี่แนะนำตัวรับนะครับอ่ะแล้วก็ไอ้เรื่องเจ้าตัวรับ shiny เนี่ย ถ้าไม่ใช่ด่านแบบพวก phase อ่ะถ้าไม่ใช่ด่าน phase หรือว่าไม่ใช่ด่าน7บาทพี่แนะนำไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ ถ้าจะใช้จริงๆก็แนะนำเนี่ยให้ยัดตู้นะครับอ่ะจะมีตู้ฟักไข่อ่ะเป็นตู้เหมือนตู้อัพเวลนะครับ ที่อยู่ด่านของ Slayer Army หรือว่าด่าน Demon Slayer นะครับ แล้วก็เป็นด่านของ One Punch Man นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงหัวข้อยัดตู้ ในหลังๆนะครับ โอเค นี่ก็คือวิธีการเลือกตัวละครใช้นั่นเองนะครับแล้วก็พวกตัว mythic shiny เนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับเนี่ยถึงมันจะมี base damage ที่เหมือนตัวรับก็เถอะนะครับ แต่ว่า มันอัพเวลยากกว่าตัวรับนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพี่เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กันนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือหัวข้อที่1นะครับพี่จะพูดซ้ำทำไมเยอะเนาะอ่ะนี่นะครับ แล้วก็การเลือกใส่ตัวละครในทีมนั่นเองนะครับถามว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือเหมือนถ้าใครอยากได้ DPS เยอะๆเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ตัวที่มีการโจมตีจำนวนการโจมตีของ skill เนี่ยมากๆนะครับ ก็คือแบบสมมุติว่าใครเล่นเป็น passive อ่ะ passive พวก tactical 3 ก็จะเป็นต้องมีตัวที่ ใช้ กดเวลาต่อย skill เนี่ยจำนวนการต่อย การโจมตีอ่ะ พูดติดอ่างเหลือเกิน อ่ะนี่ครับจำนวนการโจมตีที่เยอะนะครับอ่ะนี่อย่างเงี้ยให้ต่อยหลายๆทีถึงค่อย skill นะครับโอเคมันถึงจะคุ้มนะครับสำหรับ passive tactical 2 นั่นเองนะครับแต่ถ้า passive tactical 2 เป็นของ แอตตาเนี่ยพี่ว่าไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามันตี3ที skill นะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ปั๊ม skill เนี่ยมันก็จะเหมือนใช้ passive ของ tactical ได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับอยู่ดีก็โยงเรื่อง passive เนาะอันนี้ก็เรื่องแรกอยู่นะครับเลือกใช้ตัวละครนะครับ แล้วก็ตัวใน DY เนี่ยที่พี่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็คือเจ้าปัดหลวงอ่ะแต่ถ้าเป็น DY ธรรมดา พี่ว่าไปหา craft shiny เล่นน่าจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครไม่มีดวงแล้วได้เจ้าปัดหลวงนี่มานะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น shiny หรือธรรมดานะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาน่าจะเก่งเท่าตัว craft เลยนะครับ ตัว craft โลกหลังๆนะ อ่ะน่าจะเก่งประมาณเจ้าปะปะนี่เลยนะครับไม่ก็แอตตานะครับ น่าจะประมาณแอตตานะครับพี่จำไม่ผิดนะครับ base damage ที่360นะครับ ถามว่าทำไมพี่แนะนำถึงแนะนำให้ไปหาเจ้า mythic shiny ไม่ใช่ mythic shiny ตัว craft shiny มาเล่นนะครับ เพราะว่ามันอัพเวลง่ายกว่านั่นเองนะครับโอเค มาต่อกันที่หัวข้อที่2นะครับหัวข้อที่2นี่จะเป็นเรื่องของ Passive นะครับ ที่ขอพูดถึง Passive หน่อยนะครับ ใน patch ล่าสุดมีอะไรบ้างที่น่าใช้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู ที่โลก My Hero นะครับนี่เลย อย่างที่เรารู้นะครับว่าในอัปเดต 16 นะครับมี Passive มาใหม่ทั้งหมด 4 อันก็คือพวก Sorcerer ขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 อ่ะนี่นะครับแล้วก็เป็นเจ้า Leader นะครับ Leader ขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็เป็น S นะครับ ก็เลยมี Passive ใหม่เข้ามาเยอะอยู่นะครับสำหรับ patch ไม่ใช่ Passive ใหม่สิ Sorcerer มันมาสักพักแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บนะครับ อ่ะนี่นะครับมี passive ใหม่ก็คือไอ Sorcerer เนี่ยมา patch ที่ 15 ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ มาพร้อมกับเจ้า DY นะครับอ่ะ ถามว่ามันพอใช้ได้ไหมพี่มองว่าถ้าใส่ให้ตัวที่มีการโจมตีที่แบบเกิน 5 ขึ้นไป แล้วเป็น Sorcerer 3เนี่ยดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ขั้นมี 3 ขั้นหรือต่อย 4 ขั้นอยู่แล้วนะไม่แนะนำนะครับอ่ะเพราะว่าเจ้า Sorcerer 4เนี่ย มันบวก base damage น้อยนะครับ ถ้าตัวไหนที่แบบตี 4 ครั้งหรือตี 3 ครั้งแล้ว skill เนี่ยพี่แนะนำให้ใช้เป็นพวก Blessing Solid Gold หรือเป็นพวกตัวเพิ่ม damage ตัวอื่นมากกว่านะครับอ่ะแล้วก็ดีที่สุดสำหรับพี่นะครับ ที่คิดว่ามันประหยัดเวลาเรามากที่สุดก็คือเจ้า Genius นะครับ Genius 3 เพราะว่ามันใช้เลเวลน้อยลงใช้แบบ XP น้อยลง 50%เลยนะครับ 50%ก็คือครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับอ่ะสมมติเราใช้ล้านหนึ่งก็จะเหลือแค่500,000นะครับโอเค เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัว DY นะครับ ปกติเนี่ย DY จะอัพยากกว่า Mythic ตัวรับ shiny ไม่ใช่ Mythic shiny โทษทีครับ จะอัพยากกว่าตัวรับ shiny นะครับ แต่ถ้าพอมี Tactical 3 ไม่ใช่ Tactical 3 โอ้ยเนาะเป็นเจ้าสมอง3เนี่ยก็จะช่วยให้เราอัพเวลง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะมาต่อกันที่การเลือกใช้ Passive เจ้า Solid Leader อ่ะพี่จะเป็น Solid Go เฉยเลย Solid Go นี่ก็ดีนะครับเราได้จากตัวไหนก็ใช้ไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าได้ Solid Go แล้วก็อย่าเปลี่ยนนะครับพี่แนะนำอ่ะมาต่อกันที่เจ้า Leader นะครับ Leader ใช้ยังไงให้คุ้มนะครับอ่ะเจ้า Leader เนี่ยถ้าเราไม่มีตัวละครที่ base damage เยอะๆนะครับอ่ะอย่างตอนนี้พี่ใช้เป็นเจ้า ไซ shiny นะครับสองตัวนี้เป็นตัว main damage นะครับแล้วก็ใช้อีก 4 ตัวที่เป็น Leader ขั้น3เนี่ยเป็นตัว boost damage นั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวหลักหรือตัวรองนะครับ หรือว่าตัวที่แบบ base damage เยอะๆนะครับ ก็เป็นตัวที่แบบเราสุ่มได้มาแล้วเป็น Leader 3ก็ได้นะครับอ่ะแล้วก็ดูยังไงว่าคุ้มนะครับ ก็ให้เรานะครับดูที่ base damage ของตัวละครของเรานั่นเองนะครับอ่ะนี่เลย Leader นะอ่ะนี่นะครับมันจะบอก 20% team damage นั่นเองนะครับอ่ะดูตอนนี้นะครับ DPC พี่จะอยู่ที่ 1.99 ทีนะครับแต่พอพี่ใส่เป็นทีมหลักของพี่เนี่ย ปึ๊บ อ่ะอย่างนี้นะครับก็ทีมหลักพี่ก็ มันหายไป2ตัวเพราะว่าพี่เอามินิมออกไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวรองที่พี่เอาไว้ฟาร์มนะครับไอ้เป็นทีมฟาร์มเงินของพี่กับทีมฟาร์มฉะนะครับอ่ะมาดูกันที่ทีมหลักเห็นไหมแค่ 1.72 ที่นะครับแล้วก็พอเราใส่เป็นเจ้า leader เนี่ย DPC มันจะพุ่งมากๆนั่นเองนะครับ ปึ๊บโอเค นี่นะครับเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูนะครับ ปึ๊บ มีตรงไหนอีกว่า leader ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวที่มี passive ที่แบบ ไม่ใช่ passive ดิไม่ต้องเป็นตัวที่แบบเป็นตัวรับหรือว่าเป็นตัว regen ก็ได้นะครับเป็นตัว common ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนี้นะขอแค่เป็น leader ขั้น3นะครับอย่างเราต้องขั้น3ขั้น4ขึ้นมานะครับถึงจะคุ้มนั่นเองนะครับนี่เลย เห็นไหมจาก 1.72 เป็น 1.81 อ่ะ 1.95 แล้วเพราะเมื่อกี้พี่ใส่ไป2ตัวนะครับอ่ะนี่เลย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเล่นเป็น leader เนี่ยก็แนะนำให้ใส่ให้ครบนะครับแล้วก็ใส่สัก4ตัวพี่ว่าน่าจะโอเคละแล้วเป็นตัว main damage ครับให้เราดูว่าตัวไหนที่เราน่าใส่บ้างนะครับอ่ะถามว่าดูยังไงนะครับก็แนะนำให้มี base damage ตรงเนี้ย เวลาเราใส่ พูดง่ายๆดีกว่านะครับเวลาเราใส่นะครับแนะนำให้เราดูนะครับว่าระหว่างที่เราใส่ leader 3ตัว2ตัวหรือ4ตัวอันไหนมันมากกว่ากันนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวที่มี base damage เยอะสุดเป็นพื้นฐานนะครับอย่างพี่ก็จะใช้เจ้า2ตัวนี้มาใช้นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือการดัน damage ของตัวเองนะครับเป็นการ boost ใช้เป็นการเลือกใช้ passive แล้วก็ boost damage ให้ตัวละครของเรานั่นเองนะครับ ทีมของเราดีกว่าอ่ะไปเช็คตัวละครอีกแล้ว ตรงนี้พี่หลอนๆนะครับอาจจะพูดวกไปวนมานะครับถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจต่อไปนะครับพี่ไม่สามารถพูดให้เข้าใจได้มากกว่านี้ละ อ่ะล้อเล่นนะครับอ่ะเห็นไหมนี่นะครับเพราะฉะนั้นพี่จะใส่เป็น leader 4ตัวนะครับก็จะคุ้มกว่านะครับแต่ถ้า3ตัวแล้วมันห่างกันแบบแค่เนี้ยแค่ 10B นะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะแต่ว่า มันไม่ใช่แค่ 10B 10B ก็เยอะอยู่นะครับสำหรับพี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะใส่ไป4ตัวแต่ถ้าห่างกันแค่นี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็พี่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่เรานะตรงนี้นะครับ โอเคมาต่อกันที่หัวข้อที่3นะครับก็คือ การยัดตัวเข้าตู้นั่นเองนะครับการยัดตัวเข้าตู้อัพเวลนะครับถามว่าอัพเวลอะไรดีถึงจะเอาเข้าตู้นะครับ ใน patch นี้เนี่ยพี่มี3ทางเลือกให้เลือกนะครับว่ามี อันไหนน่ายัดบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับให้เราอัพเวลจนเราไม่สามารถอัพได้แล้วนะครับถามว่าดูยังไงนะครับก็คือสมมุติว่า patch นี้เนี่ยเรามี DPC ที่ไม่เยอะมากนะครับอ่ะ DPC สัก 100B แล้วเราฟาร์มเงินได้น้อยเนี่ยก็เวลสัก180ก็น่าจะพอแล้วนะครับถ้าเราฟาร์มเงินยากอ่ะเราต้องนึกถึงหัวข้อที่เราฟาร์มเงินยากด้วยนะครับถ้าเราฟาร์มเงินยากก็แนะนำให้อัพเวลไม่ต้องเยอะมากนะครับแล้วก็ยัดตู้ไปเลยนะครับยัดตู้สักก่อนอัปเดตนะครับให้มันออกก่อนอัปเดตนะสักวันศุกร์วันเสาร์อะไรประมาณนี้นะครับช่วงบ่ายๆช่วงเช้าก็ได้นะเราจะได้ฟาร์มเงินรออัปเดตนะครับสำหรับคนที่อยากฟาร์มเงินในช่วงที่เวลาที่ก่อนอัปเดตนะครับโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการยัดตู้ในแบบที่ 2 ก็คือการที่เราไปสุ่มหา passive อ่ะอันนี้ก็เหมือนการเลือก passive เหมือนกันนะครับ ไปสุ่มหา passive เป็นสมองขั้น 2 ขึ้นมานะครับ หรือขั้น 3 นะครับ แล้วก็อัพเวลจนกว่าจะอัพไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่ะในหัวข้อนี้ก็ให้เราเตรียมเงินไว้เยอะนะครับอ่ะแล้วก็ยัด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 ไปเลยนะครับ ถ้าใครได้สมอง 3 มาพี่แนะนำให้อัพเวลไปถึง 192 ขั้นต่ำหรือ 197 นะครับ ก็ไม่ก็เป็น 195 ไปเลยก็ดีนะครับ จะได้ทำให้เราสามารถ เหมือนเวลาเราเข้าตู้จะได้คุ้มๆนะครับ เพราะว่าหลัง 195 เนี่ยสมอง 3 ก็อัพเวลยากเหมือนกันนะครับ แต่สมอง 3 ก็ขึ้น 200 ได้นะครับ ถ้าใครมีงบที่พอแล้วก็มีเวลาพอนะครับ โอเค มาต่อกันที่ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ game pass ยัดเวลนะครับไม่ได้ซื้อ game pass ตัวนี้นะครับ XP คูณ2ก็จะอัพเวลยากมันมากๆนั่นเองนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยถ้าไม่มี XP คูณ2เนี่ยอัพเวลยากมากนะครับ ถึงจะมีเจ้าVerify ของ ที่เขาให้เป็นโบนัสบวกเงินแล้วก็เป็นบวก XP มานะครับเจ้าตรงนี้นะอันนี้นะครับ หลายๆคนก็ยังไม่ทำไม่ได้นะครับ แต่พี่สอนทำไปแล้วลองไปดูได้นะครับในคลิปเก่าๆนะ เพราะฉะนั้นนะพี่แนะนำนะครับ100สัก180อ่ะขั้นต่ำเลยขั้นต่ำสุดๆเลยนะครับ180นะครับเราค่อยยัดตู้ แต่ถ้าใครอยากชิวๆนะครับก็ยัดตู้อย่างเดียวไม่ต้องเล่นมา AFK อย่างเดียวนะครับฟาร์มเงิน AFK ฟาร์มเงินยัดตู้เวลหน่อยนะครับสุ่มตัวอะไรอย่างนี้นะครับแค่นั้นก็พออ่ะ มาต่อกันที่หัวข้อสุดท้ายนะครับอ่ะ หัวข้อสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนทางเลือกสุดท้ายนะครับที่เราต้องเลือกนะครับ ก็คือการที่ เราเน้นใช้ตัวที่เลเวลสูงนะครับถามว่าเลเวลสูงยังไงนะครับ ก็คือเหมือนเราเปลี่ยนตัวมาเรื่อยๆนะครับ แล้วทีเนี้ยมาถึงด่านสุดท้ายแล้ว เราก็ไม่ต้องไปย้อนหาตัวท้ายๆนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหัวข้อสุดท้ายเลยที่พี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่พี่บอกไปเลยนะครับเนี่ย สมมุติว่าเราได้ด่านแรกๆมาแล้วเราไม่อยากเลเวลสำหรับคนที่ไม่มี game pass ด้วยครับ อันนี้เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับ ที่พี่ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับอ่ะ สมมติว่าเราไม่มีตัว game pass ยัดเวลเนี่ยมันจะเอาเวลยากนะครับ ก็รอช่วงอีเวนต์มาก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นเลยนะครับ ก็แนะนำให้ทำเงินแบบปูตาเหลือกนะครับ แล้วก็มาสุ่มหาด่านท้ายๆนะครับเราค่อยเอามาใช้นะครับโอเค แล้วก็ใครที่อยากแบบมีอะไรแนะนำพี่ที่แบบช่วยดัน DPC หรือว่าดัน DPS แล้วก็อยากแชร์แบบความรู้ของตัวเองเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้ตั้ง คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับลิ้นพันหมดแล้วโทษทีนะครับพูดเยอะไปหน่อยนะตรงนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่พี่บอกไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ไม่มีเวลาฟาร์มนะครับ ตอนนี้เนี่ย มันจะมีตัว bug อยู่นะครับ <laughs> นี่เลยตัวนี้นะครับ ยังไม่แก้ bug นะครับ น่าจะรออัปเดตนะครับ ตอนนี้ยังไม่แก้นะ ไอตัวนี้เนี่ยพี่แนะนำนะครับ ถ้าใครพอมีเงินเม็ดเงินจำนวนหนึ่งเนี่ย มันถ้าไปกด game pass ตามร้านนะครับ มันจะอยู่ที่ 4 ตัว 48 บาทนะครับ ก็ ตกตัวละ12 บาทนะครับ6ตัวก็คูณไปนะครับก็72 บาทเองนะครับก็ซื้อตัวนี้มานะครับแล้วก็รีบไปลงดันนะครับยัดเวลแล้วก็ลงดันยัดเวลตัวนี้ไปนะครับพี่ว่าตัวนี้180ก็เก่งนะครับเก่งมากๆนะครับเนี่ยตัว170ก็เก่งแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเฉพาะตัวนี้นะครับแมทกันเนอร์นะครับตัว99 Robux นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ